ธนินท์ เจียรวนนท์ เจ้าสัวหัวการค้า รวยแค่ไหนทุกคนในไทยก็โค่นไม่ลง เครือเจริญโภคภัณฑ์ กลุ่มบริษัทธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่ ซึ่งบริหารงานโดยตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ได้ประกาศการส่งมอบตำแหน่งบริหารสูงสุดขององค์กรให้กับทายาทรุ่นต่อมา เมื่อธนินท์ เจียรวนนท์ ผู้ดำรงตำแหน่งประธานและ CEO ตลอด 50 ปีที่ผ่านมา ได้ลงจากตำแหน่งประธานบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน เมื่อเดือนเมษายน 62 อย่างไรก็ตาม ธนินท์ก็ยังคงนั่งเก้าอี้ประธาน CPALL อยู่ ธนินท์แต่งตั้งสุภกิจในวัย 55 ปี ลูกชายคนโต และสุภชัยในวัย 52 ปี ลูกชายคนเล็ก ให้ดำรงตำแหน่งประธานและ CEO ของเครือ CP ตามลำดับ ขณะที่ณรงค์ลูกชายคนกลาง เป็นรองประธานเครือ CP พร้อมกับการดูแลธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ตของเครือในประเทศจีนอย่างต่อเนื่องสุภกิจ ศิษย์เก่าจากนิวยอร์กยูนิเวอร์ซิตี้ รับหน้าที่บริหารงานในบริษัทสำคัญๆของเครือ ส่วนสุภชัย ซึ่งสำเร็จการศึกษาจากบอสตันยูนิเวอร์ซิตี้ เริ่มต้นชีวิตการทำงานที่ธุรกิจค้าปลีกของบริษัทอย่างสยามแมคโคร และต่อมาได้ขยายไปคุมธุรกิจโทรคมนาคมในเครืออย่างทรู ซึ่งปี 2561 ทำกำไรไปกว่า 7,000 ล้านบาทก่อนที่จะขยับมาคุมงานใน CPF เมื่อปี 2560 และบริหารทั้งเครือในที่สุด ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ CP คือการสยายปีกไปสู่กิจการขนส่งสาธารณะ โดยประมูลสัญญาสัมปทานรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา เงินลงทุน 2.2 แสนล้านบาท จ่อเคาะอนุมัติภายในเดือนมิถุนายน 62 เชื่อกันว่าเจ้าสัวธนินท์ในวัย 80 ปี ยังคงเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริง แต่จากการเริ่มถอยจากตำแหน่งของเขาในปีนี้ นับเป็นสัญญาณได้ว่า CP กำลังอยู่ในช่วงผลัดใบให้ทายาทได้เข้ามาบริหารอย่างเต็มตัวเร็วๆนี้